ครับ
ที่สุด
วันนี้มาเอาปลาคอน
ฝาคอน
ปลาคอน
ต้นกระแตงสร้างน้อยไปพะนะ
ครับ
เอา ต่อเนื่องครับเพื่อน
มาแล้วครับ
ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่อง
ครับ รางวัลแจ็คพอต
รางวัลแจ็คพอต
รางวัลแรก
หมายเลข หมายเลขหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข หมายเลข หมายเลข13รถจักร
ยาน
ยานโอ้นะครับขอบคุณครับ เอ๊ะ
เพื่อสุดท้ายครับเพื่อสุดท้าย
คือหาวกระดอกกระแดแท้
สุดท้ายท้ายสุดนะถ้าท่านพลาดรางวัล วันนี้นะครับ
ครับผม วันนี้
หาปีนานะพี่น้องหาปีนา
ปี นาครับ
ครับ
วันนี้ผู้หลักใจดีของเรานะครับเชิญท่านครับท่านผอครับ
ครับ ครับในการนี้ครับเรียนเชิญท่าน นายอำเภอ
เดี๋ยว
โพตากนะครับ
โอ้คนมาแล้วบ่
ครับ
อ๋อหน้าตาดีพร้อมครับตอนนี้เพื่อ
ครับเรียนเชิญท่านสมควรใจซื่อครับ
โอ้โห
ครับ
นะครับสุดยอด
มาในโพตาก
ดูแล
ครับมีแต่หน้าตาดีๆแล้วมาในโพตากเนี่ย
ยี่รีบอ่ะ
แม่นแล้ว
อำเภอเมืองกันนะ ตาดีกันเอาอะไร ว้ายอย่าบอกแต่เจ้าของเลย ชวดจ้าชวดจ้าขอบคุณท่านนายอำเภอครับ
ครับ ครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ครับเรียนเชิญครับท่านนายอำเภอ
กับท่านที่
ครับ
ได้รับรางวัล
ครับ
นะครับหมายเลข71พัดลมยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ โอ้ ได้รางวัลอีกแล้วนำความเย็นกลับบ้านครับ
ครับ
นำความเย็นกลับบ้านครับ ทั้งพวนกับพวนแต่นอแต่นอ จุงมือเลิกผูกมือลานประสานมือมากครับ หักแบ่งแบ่งปันกันเด้อพี่น้องเด้อแย่งกันครับแย่งกันทั้งบนแย่งกันเฮ้เฮ้
ครับ รางวัลที่ออก
เดี๋ยวก็ให้ถามลูกสาวกัน ลูกสาวเบิดไลน์ไปในโลกเดี๋ยวบุญ200จากพัฒไส หนองคาย
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านไหน เหรอ
บ้านไหนก่อน
พ้นตาลบ้านพ้นตาล
พ่อตาลนี่บ่
บ้านพ้นตาลนั่นแหละเนาะ
นึกว่ามาจากพ่อตาก
อย่างนี้เนาะตากกันมันคล้ายๆกันเนาะ
รางวัลที่ออก
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข หมายเลข โอ้ ใจเย็นๆเด้อ อยากได้ยังไงอยากได้รถ ให้จอดจังไหนกัน โอ้กลับจากแนวรบ หมายเลข60รถจักรยานนะครับโอ้ยจะเป็นปวด60ครับผมเลขมันก็จะใส่เสือเขียวเอาลงต้องเอาต้องเถอะ ไอ้ขัดจังหวะเนี่ย ตบปากมันจะเข้า
ที่แดง
ครับสีอื่นก็ไม่ได้เดียว
นะครับ ครับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดหนองคายนะครับสนับสนุน
ครับผม โอ้สวยงามสวยงาม
ครับสวยงามครับ
ครับสวยงามดีหลายดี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 มีความสุขความสุขได้แก่
ครับ เอา หมายเลขหนึ่ง
ครับเบื้องต้นมีอย่างไรเนี่ยเรื่อง ก็ยังพอใส่
วันนี้
หมายเลข
ซื้อบัตรเท่าไหร่ครับคุณพี่ซื้อบัตรเท่าไหร่100
หนึ่ง
บาทวันนี้อยากได้อะไรครับ
อยากได้
อะไรก็ได้ไปเลยเอาจักรยานให้เราเลยขั้นน้อยเลย
อะไรก็ได้ โอ้ยน้อยเลย เดี๋ยวเพิ่นละ
รางวัลที่ออก
หมายเลขหนึ่งพัดลมครับโอ้สุดยอดครับ
พัดลมหมายเลขหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ โอ้ยผมจะหาวทำไมครับผมหาวผู้เดียวกันเลยหรอกครับกันพอขอบคุณจ้า
ครับ
ขอบคุณจ้า
รางวัลที่ออก
รางวัลที่ออกหมายเลข
หาพันจองพันมาจากข้างไหนก่อน
นี้เนี่ยอยากซอยอยู่เนี่ย คนอยู่บ้านหมีไงนะหมีน้อย
ครับเดี๋ยวมานี่
วันเมื่อหมี
500 บาท
เนี่ย
รางวัลที่ออก
รางวัลที่ออก
ได้แก่
ได้แก่ โอ้ยไฟห่างแล้วเพื่อนอยากได้อยากได้ ครับผม
ไมโครเวฟ
เนี่ยแม่บ้านนี่สิแหละครับเห็นแม่บ้านต้อง
เพิ่นมาอุดหนุนกาชาด
เห็นแม่บ้านต้องจังซี่ เกิดอยากเนาะเห็นมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
รางวัลที่ออก
หมายเลข70พัดลมสวยงามครับเอา
รางวัลที่ออก ได้แก่
ได้แก่ได้แก่ได้แก่ครับท่านได้แก่ครับได้ครับโอ้ยเนาะ
หมายเลข
20พัดลมขอบคุณครับเยี่ยมครับครับรางวัลครับรางวัลเราเลยครับ
เรียนเชิญท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด
เสื้อขาด โอ้ครับผม
นะครับ
ครับสวยงามครับ
ได้มอบรางวัลกับผู้โชคดีนะครับ
โอ้ ครับผมเชิญครับเชิญบันทึกภาพครับท่านรองนายก นะครับ
ได้
หมายเลข16รถจักรยานยินดีครับยินดีครับ เอาขยับเวลานิดนึงครับ โอ้ ผู้ใดเนาะ อยู่เมื่อบ้านได้อ้อครับเมื่อบ้านได้บ่เนาะบ่ได้เนาะเอา รถจักรยานยินดีด้วยครับ ขอบคุณนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายด้วยนะครับเราช่วยกาชาดกาชาดช่วย เรานะครับ ครับ คิดถึงที่รัก ขอบคุณหม้อหุงข้าว ของดีจากท่านในอำเภอ
ครับ
นะครับโอ้ พวดเกี่ยวอ้อมต้องเขากับนาตาแต่มันงามหลายครับงามหลาย
ครับ
นี่แหละ คนที่งามเนี่ยงามโดยเฮ็ดบุญนี่แหละครับพี่น้องกันนี่ กับใจ
69พัดลม
พัดลมครับ ในด้านนี้นะครับ ครับผม นะครับท่านในอำเภอพลพิสัย นะครับหลวงพ่อพระเสียงคู่บ้านอะไรเพิ่ม
เอาอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
โอ้ยอะไรเพิ่มได้หรือเปล่า หมายเลข10รถจักรยานครับยินดีด้วยครับยินดีด้วย ยินดีด้วยครับ10ครับ10 10 10 10 10 50 50 10 10 10โอ้ยเนาะจะมาสีงามแต่ สีงามครับสีงามแน่ ครับผม เตรียมรับครับเตรียมรับเตรียมรับเตรียมรับแหม นะ อ๋อลูกไส้ได้รถจักรยานเมื่อบานปันโอ้หลานไส้ โอ้นะครับหลานไส้มันหมดแล้ว บันทึกภาพเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรา นะครับกับร้านมัจฉากาชาดจังหวัดหนองคายประจำปี 2564 ครับ
รางวัลต่อไป
รางวัลหมายเล
หมายเลข
ข แน่นอนเนาะ อันนี้เนาะแน่นอนครับหมายเลขพัดลมเย็นๆนะครับเชิญเลยครับบันทึกภาพ ครับผม นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสลับสับเปลี่ยนเนาะนะครับในช่วงต่อไปนะครับสำหรับท่านที่จะมอบรางวัล นะครับท่านผอครับรางวัล ที่ออกครับจักรยานครับ นะครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านผู้โชคดีนะครับรางวัลที่ออกรางวัลที่ออก หมายเลข 46 พัดลมครับยินดีด้วยครับ อ้าวนะครับยินดีด้วยยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยอย่างยิ่งนะครับ ท่านที่ได้รับรางวัลกลับไปบ้านวันนี้วันสุดท้ายครับอันนี้ไปเลยครับนี่ไปเลยนี่ไปเลยครับ
ครับ
โอ้ตื่นเต้นน้ำจะได้เลยหายใจบ่ออก หมายเลข12รถจักรยาน เอาเมื่อเดี๋ยวบ่เนาะบ่ได้เนาะ เมื่อได้เด้อ
ครับเชิญท่านนายอำเภอเมืองหนองคาย
ขอบคุณครับครับ ครับ
นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ
กับผู้หลักผู้ใหญ่
มอบรางวัลกับผู้โชคดี
ใจดีหน้าตาดี
นะครับลุ้นรางวัลใหญ่ลุ้นรางวัลแจ็คพอตกับ
ร้านมาฉากาชาตินะครับกาชาติช่วยเราเราช่วยกาชาติรีบไปเลยนะครับ20 บาท20 บาทนี่นะครับรางวัลใหญ่แจ็คพอตออกมาเรื่อยๆแล้ว
ครับ มาเลย
ขอบคุณทางอำเภอท่าบ่อด้วยนะครับ มอบรางวัลรถจักรยานนะมาให้อีกหนึ่งรางวัล
ครับ
นะครับเป็นเจ้าภาพหลักเจ้าภาพใหญ่ด้วยหมายเล หมายเลข26พัดลม
ครับช่วงนี้เราจะเร่งนิดนึงนะครับ
ครับ เอา เพิ่นก็มานั่งทานลมเย็นเซยไว้เย็นเซยไว้เย็นเซยไว้ นะครับขอบคุณอำเภอเมืองหนองคายด้วยนะครับ มอบพัดลมนะครับเย็นๆให้กับผู้โชคดีแจ็คพอตแตกครับแจ็คพอตแตกครับ หมายเลข3ผ้าห่มครับ ยินดีด้วยครับยินดีครับ
รางวัลใหญ่ครับผ้าห่มครับหมายเลข3นะครับรางวัลต่อไปเชิญเลยนะครับผู้โชคดีท่านต่อไปเชิญเลยนะครับ
ยอดเยี่ยมครับ หมายเลข8หม้อหุงข้าว ยินดีด้วยครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชน นะครับทุกหมู่เหล่านะครับวันนี้ได้โอ้ยเนาะตั้งอกตั้งใจมากแท้ๆผู้ละ5ผู้ละ10ผู้ละ20ผู้ละ30หมาย
หมายเลข
14พัดลมครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
พัดลมหมายเลข14ครับ
หมายเลข14ครับพัดลมครับ นะครับ เปิดหลอดหมายเลข14แจ็คพอตรางวัลใหญ่ โอ้หายากเลยเด้อ พัดลมอยู่บ้านกับพ่อใหญ่ปานนี้เด้อ ครับ พัดลมอยู่บ้านกับพ่อใหญ่ปานนี้แม่นบ่ เย็นครับเย็นแน่แล้ววันนี้มื้อแรกเนี่ย <laughs> รางวัลต่อไป
หมายเลข
รางวัลต่อไปครับ
เชิญผู้โชคดีด้านหน้าเลยนะครับ
หมายเลข37พัดลมครับโอ้ยินดีด้วยครับยินดีด้วย พัดลมเป็นโชคดีครับหมายเลข1โทรทัศน์ครับ หมายเลข1หมายเลข 1 โทรทัศน์
หมายเลข 1 โทรทัศน์หมายเลข 1
ครับผม หมายเลข1ครับ อยู่บ้านก็ได้เบิ่งอยู่งานก็ได้เบิ่งอยู่สวนก็ได้เบิ่งก็ได้เบิ่งกัน นะครับดูทุกช่อง นะข่าวสารสื่อสารมวลชนโอ้สุดยอด นะครับ มากเลยจริงๆนะครับโทรทัศน์ ตุลคนเอิญทีวี
ครับ
ครับ
ลงด้านข้างนะครับด้านข้างเลยนะครับ
ด้านกลางก็ด้านกลางครับหมายเลขต่อไปนะครับไม่เป็นการเสียเวลาครับ
ครับ ผู้โชคดี
หมายรุ่นครับหลายใจสิขาดหมายเลข2กระทะไฟฟ้า
กระทะไฟฟ้าหมายเลข2
บ่ปากบ่เตียงได้ลูกไส้ อยาก รางวัล
ครับรางวัลตอนนี้หาเก้าอี้มานั่งบ่ได้แล้วครับตอนนี้
ครับโอ้ ล่นเยอะ เป็นล่นน้ำอยู่ได้เดี๋ยวนี้ ครับล่นน้ำแน่เบืองไปอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ เชิญท่านผู้โชคดีขยับตรงกลางหนะครับ หมายเลข54พัดลมครับเย็นสวยๆเย็นสวยๆครับ54เย็นสวยๆยินดีด้วยครับยินดีด้วย เนาะ นะครับเอาขยับเข้ามาครับ
ครับ
ห่างๆกันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อจะเอาหลายตัวมันโยมีมันไป แบ่งผู้อื่นแน่ก็ได้ ปวดเด้อเดี๋ยวเอาหมายเลขต่อไปครับหมายเลขไตปอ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 หมายเลข ลูกชาย
หมายเลข
13ครับพัดลมครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย เชิญเลยครับเชิญ หมายเลข6หม้อหุงข้าวครับ บ้านพี่
พัฒนาการ
ครับผม
จังหวัดนะครับ
ครับผม
ครับ
นะครับ ต่อ โอ้ยเป็นตกใจว่าแห้งนะครับมาแล้ว นะครับเอาเดินที่เข้า นั่งกินน้ำก็คุยกันไปน้ำครับทำหน้าที่โอ้นะครับอย่าเป่าไม่มีคนผู้ชายคนกับลากับ
แจกครับแจกทุกคันครับ
หมายเลขต่อไปครับหมายเลข24รถจักรยานครับ ยินดีด้วยครับ24ครับ24 24รถจักรยาน
จักรยานหมายเลข24
24ครับ เวลาเป็นคนนี้ผมมีใครกับแจกก็ต้องหาใช้ได้ที่ไปปีไก่ที่เชียงบุรี เด้อหมายเลข6 5 6ครับยินดีด้วยครับ
ครับ
หมายเลข
รางวัลใหญ่ครับ
รางวัลใหญ่แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอต นะครับรางวัลใหญ่ครับ
รางวัลใหญ่ที่สุดของเวทีนี้
ครับผมเพื่อออกบางเนื้อเตี้ย
ผ้าห่ม
ป้าผิดภาษาใจ
มหากุศล
ครับแข่งยังแข่งได้แข่งเงื้อแข่งไฟได้เบิดครับแต่ว่าแข่งบุญกุศลกับปัจฉากาชาของเขานี่แข่งบอลได้เสด็จ เป็นบุญไปบุญนั่น
รางวัลต่อไป
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขหมายเลข10พัดลมครับ พัดลมหมายเลข10ครับ
หมายเลข10
ปั่นไปหน้าก็ได้ปั่นไปให้ก็ดีปั่นไปสวนก็พร้อมปั่นไปไสก็ได้ หมายเลข41พัดลม
5ครับ
ติดตัว ขอนำหลายๆมันเข้ากับหน้าตาอีหลีได้สีเนี่ย
ขอน้ำหลายๆอย่างไหนพี่ขั้นเดียว
ว่ายินดีด้วยกับสำหรับท่านผู้โชคดีรางวัลแจ็คพอตนะครับการต้มน้ำร้อนผ่านไปครับแจ็คพอตต่อไปครับนะครับ
พี่ฟังอีหลีเลยยางหนีเลย
ยิฝัง เฮ้ย หมายเลข หมายเลข 1หม้อหุงข้าว ยินดีครับกลับไปต้องทำหน้าที่ต่อหมายเลข21พัดลมยินดีครับ ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ กินกับน้ำปลากะแซ่บกินซื่อๆกะอร่อย นะครับ หม้อหุงข้าวยี่ห้อนี่บ่ธรรมดาเด้
หมายเลข 9
หมายเลข9รถจักรยาน ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้โชคดี นะครับ แต่กับรัฐมัจฉากาชาติของ
รางวัลที่ออก ได้แก่
ได้แก่ รุ่นก็ได้รุ่นก็ได้นะรุ่น หมายเลข33รถจักรยานครับยินดีด้วยครับ33 33ครับ33นะครับเจ้าหน้าที่กินอะไรกันจะได้กระซักจะได้ที่หรือว่าท่านเฮ้ยหักบอกกันนี่ ได้เดือน2ขั้นแล้วบอกครับ อีกขั้นหนึ่งไปใส่แล้วกัน นั่น เอาจะเด็ก
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
วีรกรรมกราบพ่อหลวงพ่อพระใสสะพานไทยลาวหมายพัดลมครับพัดลมครับยินดีด้วยครับ
ลมหมายเลข66นะครับ
หมายเลข66ครับ66ครับ66พัดลม
รางวัลต่อไป หมายเลข
หมายเลขครับหมายเลข49รถจักรยาน
หมายเลข
หมายเลขต่อไปครับ มาติดตามเวทีครับ หมายเลข18รถจักรยานครับ
หมายเลข18ครับ
เอาไปไหนต่อ
หมายเลข ใช่เบิร์ดครับ นะครับ รางวัลแจ็คพอตรางวัลพิเศษ นะครับ ต่อไปนะครับ รางวัลต่อไป
ตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์2 คันยังอยู่ครับ
ครับยังอยู่ครับยังอยู
ยังอยู่ยังอ่ยู่ยังอยู่กับเรา
เจ้าของมอเตอร์ไซค์เพิ่นบ่นเลยว่ารอนานแล้ว
รอนานแล้วรอนานแล้ว
รางวัลต่อไป หมายเลข 2ตู้เย็นครับหมายเลข2ครับตู้เย็นออกอีกแล้ว
เอาตู้เย็น โอ้โห ตู้เย็นใหญ่เลยทีนี้
นะครับตู้เย็นออกอีกแล้วครับตู้เย็นออกอีกแล้ว
ยกได้เพราะหลัง เมื่อกี้น้องก็จับเครื่องใหญ่ขออภัยด้วยโอ้เครื่องเย็นนะ แต่ท่านรองนายกเหล่ากาชาดครับ ท่าน คณะสถานศึกษาใหญ่เลยอ๋อยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่
ครับยังอยู่ครับ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้เกียรติขึ้นมามอบ ให้กับผู้โชคดีนะครับ มาช่วยเหลือกาชาดนะครับ200 บาท
200 บาท ครับ
นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านประเสริฐลือชาธนานนท์นะฮะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองณัฐวัฒน์พิยานภาพรท่านรองสิริมาวัฒโน นะฮะ และก็ ท่านรองวนิดานะครับ เหลืองวิจิตรสกุลนะฮะ ท่านรองนายกเหล่ากาชาดพร้อมทีมงานกาชาดโอ้โหโชคดีจังเลย
ดีครับผู้โชคดีนะครับวันนี้ ครับแค่200 บาทเองนะครับ
สอง เอาเหลือตู้เย็นเหลือตู้เย็นเครื่องนี้ด้วย
ครับ
พอรางวัลมอไซค์ออกแล้วอุ้ย
รางวัลแจ็คพอตรางวัลต่อไปครับ
เอาต่อไปครับ
8นะครับรถจักรยานครับ
รถจักรยานนะฮะ
ครับต่อไปเลยนะครับ
โอ้โห รถมอเตอร์ไซค์ยังเหลืออีกคันหนึ่งนะฮะท่านผอสัญญายังเหลืออยู่
ครับยังเหลือครับ
นะยังเหลือเย็นตู้เย็นเครื่องนี้กับทำที่บรูนอยู่เนี่ย
จะ เอาคันไหนครับสองคันนี้ครับเลือกเอาเลยหมายเลข
เลือกเอาเลือกเอา
23ครับพัดลมครับลมหมายเลข 23
พัดลม 23พัดลม 23ขอเชิญท่านครับ
ครับ ครับอีก1 ชั่วโมงนะครับบ่อเราจะปิดแล้วครับใครที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วครับ
บอกแล้วจะปิดแล้ว
ครับ
โอ้ครับครับเชิญครับ
รางวัลใหญ่จริงๆครับวันนี้
โอ้ใหญ่แล้วรางวัลนี้ใหญ่ที่สุดแล้ว
ใหญ่จริงๆครับ
ใหญ่กว่ามอเตอร์ไซค์อีกฮะ
ครับใหญ่กว่ามอเตอร์ไซค์
ใหญ่กว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านประเสริฐลือชาธนานนท์นะฮะ มอบรางวัลท่านรองณัฐวัฒน์ครับเชิญครับท่านรองสิริมาฮะ ครับผมครับโอ้โห สัญญาซื้อไหมไอ้ซื้อ450ตอนนี้รางวัลที่หนึ่งอีแม่เอ้ย
ครับ
เต้นคักเต้นแน่ลงมาเก่งพุ่นนะโอ้ยกอกเสียเพื่อนพุ่นนะ กอกเสียดูพุ่นนะ สุดยอดสุดยอด โอ้โห โชคดีจริงๆครับโชคดีจริงๆนะเป็นพิธีกรมาเกือบ20-30 ปีเนี่ยคนโชคดีเนี่ยมันจะมีออร่านิดนึง
ครับ สุดยอดจริงๆครับ
พอสัญญาซื้อ10,000บอก ไอ้12,000
ซื้อมือหนึ่ง เอา13,000
โอ้โห เอาลงงานนาเลยบอกเอาลงงานนาเลยก็ได้ลูก
รางวัลที่ออก
รางวัลแจ็คพอตต่อไปครับ
หมายเลข เมื่อกี้ท่านมามอบรางวัลแต่ตอนนี้ท่านมารับรางวัลใช่ไหมครับ
อันนี้ได้สอง
รางวัลที่ออกหมายเลข 4กาต้มน้ำร้อนครับกาต้มน้ำร้อนหมายเลข4ครับ
รางวัลแจ็คพอตนะครับหมายเลข4เป็นพัดลมครับ2รางวัลใช่ไหมครับ2รางวัลนะคุณน้อง2รางวัล
ครับหมายเลข 14หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าว14ครับหม้อข้าว14
หม้อหุงข้าวนะครับหมายเลข14นะครับหมายเลข 75
พัดลม 75ครับพัดลม75เหลืออีกหนึ่งรางวัลใช่ไหมครับโอ้ ไม่ต้องอ่านก็ได้ครับไม่ต้องอ่านก็ได้ เป็นพัดลมหมายเลข18ฮะมอบเลยฮะรางวัลสุดท้ายพอดี